อันนี้จ้ะ <laughs> นี่เป็นกระแสอยู่ครับ ไข่เจียวปู ขออนุญาตเจาะหน่อย เฮ้ยโอเค เนื้อปูก็เป็นเนื้อปูแบบก้อนๆเลยนะ เนื้อปูก้อนนะ ไข่มาเป็นคอนโดมาเหมือนกัน อ๋อส่วนกระทะร้อนเขาเสิร์ฟมาพร้อมถ้วยน้ำจิ้มนะจ๊ะ เพราะว่านี่จ้ะเขาเสิร์ฟคู่กับซอสพริกโกศล ตัวไซส์หอยก็ไม่เบานะคุณผู้ชมดูนี่นี่ว้าวไซส์หอยนี่ก็อวบๆอันๆไม่เบาเหมือนกัน โอ้โหขอโปรด ตับทอดกระเทียมจ้าตับมันแบบว่าดูดิครับ มันมีความ เด้งดึงเด้งดึงเนี่ย หวานเจี๊ยบอะคือไม่ใช่หวานน้ำตาล หวานของตับ แล้วปรุงซอสมา โอ้โห เจ๋งมาก